อับดุล
ท่านสมชาย
ถามได้ตอบได้ ผู้หญิงรู้ผู้ชายรู้ อับดุล ท่านประธาน ทั้งกระดาษทิชชู่ทั้งเศษหนังสือพิมพ์แล้วแต่จะคว้าอะไรใกล้มือได้ก็เอามาเช็ด แล้วมากมายขนาดนี้อับดุล ทิชชู่และหนังสือพิมพ์ที่เช็ดพวกนี้เป็นของใคร ท่านประธาน
ท่านสมชาย
ครับ
อับดุลทำไมมันหลายตัวเหลือเกินล่ะครับ
มันมีหลักฐานแล้ว
ท่านประธานนะ
ท่านสมชายท่านอุสมานคงไม่พอใจแล้วครับ
มันไม่ได้ฮะ คืออย่างนี้ ท่านประธานควรจะสกัดยับยั้งไม่ใช่ไปส่งเสริมอีกว่าเอ๊ะทำไมอับดุลมีหลายตัวจัง
ท่านอุสมานครับผมต้องให้เวลาท่านสมชายเพราะว่า หลักฐานเป็นปี๊บขนาดนั้นเนี่ยนะครับ มันต้องติดตามฟังต่อแหละครับ
แต่เรื่องที่เป็นเท็จก็คือว่าเรื่องอับดุลนั่นแหละ
ท่านประธาน
อันนี้มันโจ๊กเลย
ท่านอุสมานครับ
ท่านประธาน
ผมก็เห็นว่าอับดุลไม่ได้มีผลต่อหลักฐานอะไรต่างๆมาก
ไม่มีเลยครับท่านประธาน
เพราะว่าอับดุลแค่เอ้ยเอ้ยอย่างเดียวนี่ไม่น่าจะมีปัญหามาก
ไม่มีเลยท่านลูกหยีใจเย็นผมไม่กล่าวหาท่านลอยๆท่านนะเอารูปผมไปตัดต่อเนี่ย ผมไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว ด้วยความรักท่านลูกหยีนั่งสักครู่หนึ่ง
ครับท่านรออีกสักครู่นะครับถ้าเผื่อว่า
ท่านลูกหยี สักครู่หนึ่งถ้าผมไม่มีหลักฐานอะไรที่มันมากมายไปกว่านี้ ท่านจัดการ
ถ้าความน่าเชื่อถือไม่มีเดี๋ยวผมจะให้ท่านอภิปรายแก้ข้อกล่าวหานะครับครับเดี๋ยวจะไม่มีอับดุลแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วท่านประธานครับโอ้ผมเองก็ไม่น่าเชื่อว่า น้องนุ่งจะใจน้อยขนาดนี้ท่านประธานฮะ ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องนี้มันมีหลักฐาน ถ้าท่านประธานคิดดูครับ ทิชชู่ขนาดนี้กระดาษหนังสือพิมพ์ขนาดนี้มันจะเช็ดกันมานานขนาดไหน ท่านประธานฮะ ผมอยากกราบเรียนเชิญเจ้าของตัวครับเจ้าตัวครับ ที่เป็นเจ้าของทิชชู่อันนี้แล้วนำมาให้ผมกราบเรียนเชิญท่านตรงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านหน่อยครับ
ท่านสมชายครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าท่านผู้นี้ใช้ทิชชู่มาเยอะจริงๆครับ
ท่านประธานจะได้ประจักษ์สักทีว่านี่คือข้อเท็จจริงที่มันเป็นจริง
ท่านสมชายครับท่านณัฐวุฒินะครับประธานกรรมาธิการฝ่ายแค้นมีข้อสังเกตอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
มันมีเรื่องที่จะต้องสังเกตเลยครับท่านประธาน
เรื่องที่จะพูดออกไปนี้
ผมมีความจำเป็นครับ ที่จะต้องปกป้องเกียรติยศศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของเพื่อนร่วมพรรคฝ่ายแค้น อุสมานลูกหยีนี่ไม่ใช่ใครละครับ รักกันเหมือนพี่ชาย ผมยอมไม่ได้ครับท่านประธานครับ ท่านสมชายหนองอีประธานโทษที่เอ่ยนามเอาไสยศาสตร์ เอาอำนาจมืด เอามนต์ดำมาเหยียบย่ำพี่ชายผม ทีแรกอับดุลเนี่ยผมยังนั่งลังเลอยู่ว่าไสยศาสตร์หรือเปล่า แต่นี่เหิมเกริมขนาดเล่นนางไม้เลยนะครับ อันนี้ผมยอมไม่ได้นะครับท่านประธาน ยอมไม่ได้ครับอับดุลนี่ผมยังไม่เห็นตัวชัดกับเดี๋ยวพี่ให้ขอให้ผมต่อสู้ไอ้สมกับเป็นน้องพี่ก่อน
ไม่ใช่ น้องคืองี้ไม่ดูไม่ใช่นางไม้พี่ดูแล้วมันนางกล้วยตานีอ่ะ
อาจจะเป็นไปได้ครับผมขอถอนคำว่าน้องไม้ผมตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นนางกล้วยตานีเพราะสังเกตว่าปลายหวีเหี่ยว
ท่านประธานนะท่านประธาน
เอาต่อโทษนะครับท่านประธานครับแต่พอยืนข้างๆทั้งคู่ก็สมกันดีนี่
ท่านประธานครับท่านประธานต้องทดเวลาให้ผมนะครับ ท่านณัฐวุฒิบอกว่า กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว ขนาดปลายหวีเหี่ยวอย่างนี้นะครับมีอยู่หวีเดียวอย่างนี้ ท่านอุสมานลูกหยียังหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา ท่านประธานครับ ด้วยความเคารพหลักฐานมันมีผมไม่ได้กล่าวลอยๆประจักษ์พยานมันมี พฤติกรรมลูวินสกี้เมืองไทยแบบนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ ท่านประธานดูหลักฐานสิครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับนี่ฮะ ถ่ายด้วยกันครับ โอบออบโอบออบกอดกันครับอย่างแน่นแฟ้นเลยครับนี่ครับขี่ควายครับทั้งคู่ฮะ คนนี้นะฮะ ท่านประธานครับเห็นชัดเจนพี่น้องเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับ เห็นนะฮะ ชัดเจนทั่วทั้งสภา หลักฐานมันมีอยู่อันนี้ไปถ่ายรูปสติ๊กเกอร์ด้วยกัน อันเนี้ย อันนี้ก็ขี่ควายด้วยกันท่านประธานครับ ท่านอุสมานลูกหยีมีลิ้วล้อมีคนนับหน้าถือตามีสถานะทางสังคม แต่คนคนนี้ไม่มีอะไรเลย เธอกำลังกับต่อสู้กับอำนาจซึ่งใหญ่เหลือเกิน ถามจริงๆถามว่ากี่นาที
ก็นานประมาณ1 นาทีอะค่ะ
ประมาณ1 นาทีจบครับท่านประธานขอบพระคุณครับ จบ เสร็จ
ท่านประธานครับ
สิ้นจบ1 นาที1 นาทีท่านประธาน1 นาทีเท่านั้นเองขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านสมชายครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พ่อใหญ่ครับ ช่วยสรุปประเด็นทางฝ่ายรัฐบวมหน่อยครับ
พ่อขอ ทบทวนเกี่ยวกับเรื่อง คุณหญิงซึ่ง ไปถ่ายภาพคู่กับท่าน อุสมานลูกหยีนี่ทำให้เสื่อมเสีย เพราะเราเคยนัดกันไว้ว่า จะไปถ่ายภาพติดหินอ่อนใช่ไหม แต่ก็ไม่เป็นไรในเมื่อท่านเป็นอย่างนี้แล้ว พ่อก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาเพราะว่าอดีตไม่สำคัญแต่ปัจจุบันฉันเผาเธอ
ขอบคุณพ่อใหญ่นะครับก็คงได้เวลาสมควรนะครับผมจะอนุญาตกับทาง พรรคฝ่ายแค้นนะครับ ท่านประธานกรรมาธิการฝ่ายแค้น จากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านณัฐวุฒิใสเกลือเชิญเลยครับ
ท่านประธานที่เคารพ และเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพครับ วันนี้เนี่ย การแถลงนโยบายของฝ่ายรัฐบวมเนี่ยครับ เขาบอกว่ามาประชุมวันนี้เพื่อแถลงนโยบาย แต่ผมฟังดูไม่ใช่การแถลงแล้วครับท่านประธานมันเป็นการแถลง แถลงแถลงแถลงครับท่านประธาน มีอย่างที่ไหนครับคนระดับรัฐมนตรีมาเล่นอับดุล คนระดับรัฐมนตรีช่วย มาถ่ายรูปสติกเกอร์และตัดแปะตัดต่อและมาปรักปรำคนอย่างเลขาธิการพรรคฝ่ายแค้น มันเป็นการแถลงของฝ่ายรัฐบวมครับท่านประธาน แล้วฟังดูตามนโยบายฟังดูจำแนวปฏิบัติเนี่ย รัฐบวมชุดนี้เนี่ยครับ เรียกเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวครับว่า Artist Government รัฐบวมสร้างภาพครับ และนี่ครับนโยบายแถลงออกมาจะทำให้เศรษฐกิจโตไปใน 4.5% หรือกว่าๆต่อปี ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับท่านประธานครับอยู่เฉยๆเศรษฐกิจมันก็โตปีละ 2.5 อยู่แล้ว อันนี้หลักเศรษฐศาสตร์บอกชัดครับ เพราะฉะนั้นท่านมาบอกว่าจะทำให้เศรษฐกิจโต 4.56% 56% มันคู่กันเปล่าๆแล้วเศรษฐกิจจะโตไม่โตนี่มันดูได้ตรงไหนครับท่านประธานครับดูได้ที่ไข่ เรื่องไข่นี่หลายท่านพูดแต่ว่าผมจะขอพูดนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไข่ตกมาก ท่านนายกครับท่านนั่งอยู่ได้ยังไงในภาวะที่ไข่ตกอย่างนี้ ท่านเคยเหลียวแลก้มลงมองดูประชาชนไหมครับว่าไข่ท่านตกถึงไหนแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับ จะปล่อยให้ตกอย่างนี้ได้ไงครับท่านประธาน แล้วพอท่านตกนี่ผมจะตั้งคำถามฝากอย่างท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็พี่น้องรัฐบวมว่า ไข่ตกอย่างนี้ท่านมีวิธีการทำอย่างไรให้ไข่ขึ้น ท่านต้องชี้แจงครับ เป็นนโยบายแล้วให้นโยบายแปลงไปสู่การปฏิบัติได้ด้วยครับท่านประธานที่เคารพด้วยความเคารพครับนี่ข่าวนี่ผมดูมาไม่กี่วันเกิดอะไรขึ้นแล้วครับเกิดว่าอาจจะต้องฆ่าแม่ไก่นับแสนตัว ท่านประธานที่เคารพครับ ถามว่าแม่ไก่นี่ผิดอะไร ทำไมต้องฆ่าไก่เป็นแสนเพื่อพยุงราคาไข่ และจะสร้างบ้านให้คนจน จะแปลงสินทรัพย์ไปเป็นทุน จะเอาที่สปก.ที่รกร้างว่างเปล่า มาให้เป็นเจ้าของ แล้วให้ชาวบ้านกู้ ท่านประธานที่เคารพครับเรื่องแปลงสินทรัพย์ไปเป็นทุนนี่ฝ่ายแค้นของเราที่ตั้งคำถามไปมั่งสวน และพอเราติดติงเข้าไปหน่อยว่านี่เรื่องแปลงสินทรัพย์ไปเป็นทุนนี่คิดดูให้ดี ที่มันจะไปเป็นของนายทุนสวนว่าเป็นเดียบทีสปก.4-01 ละ สวนมาพรรคฝ่ายแค้นผม สวนมาพรรคฝ่ายแค้นผมและผมถามที่ครับว่าสปก. 4-01 นี่มันผิดตรงไหน ผมฟันธงว่าสปก. 4-01 นี่ไม่ได้ผิดกฎหมายเลยนะครับที่มันผิดอย่างเดียว คือสปก. 4-01 มันผิดตรงมีขีดครับ เพราะมีขีดแล้วโต๊ดไม่ได้ มันต้องซื้อแต่เต็งกับเลขลอยครับท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าเอาขีดออกจะโต๊ดได้ครับท่านประธานครับ เนี่ยมันผิดอยู่ตรงนี้ครับ แล้วท่านประกาศสงครามกับทุจริตเรื่องอะไรบ้าง เรื่องทางด่วน เรื่องทางด่วนนี่เป็นการประกาศสงครามชัดเจนนะครับท่านประธานเพราะมีทหารมาเกี่ยวข้อง ทีแรกนี่ผมอุตส่าห์ดีใจก็เป็นมีการกองทหารมาผมนึกในใจฮ่าตายตายตายพวกโกงทางด่วนที่นี่ตายทหารจับจัดการแน่นอนที่ไหนได้ให้ทหารไปนั่งนับรถอยู่ครับท่านประธาน ซ้ายขวาซ้ายขวา1 2 1 2ทหารนั่งนับรถอยู่ นี่เลยครับคือการประกาศสงครามกับทุจริต เรื่องลำไยเป็นไงครับลำไย ลำไยเนี่ย ก็บอกว่าเป็นลำไยอบแห้งครับท่านประธาน ลำไยอบแห้งลำไยอบแห้งที่ไหนได้ไปเปิดดูเป็นสต็อกลมในโกดังไม่มีลำไยครับมันลำไยที่ไหนที่แห้งจนหายไปเลยครับท่านประธาน
ท่านณัฐวุฒิครับ <coughs> ท่านสมชายใช้สิทธิ์เรื่องอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ขอประทานอภัยนะท่านผู้กำลังอภิปรายท่านณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ เรื่องลำไยอบแห้งเนี่ยขอเรียนให้ท่านสบายใจสักนิดหนึ่ง ลำไยนะครับ ที่อยู่ในสต็อกลมเนี่ยนะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าสต็อกลมมันก็ย่อมมีแต่ลม มันจะไปมีลำไยได้ยังไง แล้วที่มันหายไปจากสต็อกเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ สสารมันไม่เคย สสารไม่เคยหายไปจากโลกนี้ แล้วท่านไปกล่าวหาท่านนายกรัฐมนตรีนั้นนี่ ว่าพูดอะไรสวนนี่นะท่านก็คิดเร็ว ท่านก็พูดเร็วเป็นธรรมดา เราเองนี่ต้องตามความคิดนายกท่านให้ทัน แล้วท่าทางครับท่านประธานครับ ท่านณัฐวุฒิอภิปรายเนี่ยเป็นปฏิปักษ์จะเอาเป็นเอาตายกับรัฐบวมชุดนี้เหลือเกิน รังเกียจอะไรกันนักกันหนาครับ กลับไปนอนที่นอนอิเมจเลยครับแล้วคุณจะรักเราครับ